ทักทายจ้า FC ทุกผู้ทุกคน เปิดคลิปมาก็อยู่กลางป่ากลางดงจ้า มื้อนี้จอกแก้วสิพาทุกคนมาเลาะเก็บเห็ดกันจ้า แต่ว่าจอกแก้วก็มาได้อันเก็บก็ได้หลายเติบเลย แต่ว่าบ่ได้เอาอันโทรศัพท์ออกมานำ ก็เลยอันให้น้องเอามาส่งให้ นี่จ้า ดอกเห็ดที่จอกแก้วได้เมื่อกี้นี่ จอกแก้วก็สิพาทุกคนมาเลาะเบิ่ง นี่ก็เป็นตอนแลงๆ หลังเลิกเวียกแล้ว จอกแก้วก็หาก็มาเลาะเนาะ ไปจ้า ว่าเฮาสิได้หลายหรือว่าสิได้เพิ่มกันบ่ เลาะอันแถวโคก แถวป่าแถวนาเฮานี่แหละเนาะ เลาะไปเลาะมาแถวๆ อ้อมๆ เถียงเฮาเนี่ย เพราะนาเฮาก็อยู่กลางโคก เลาะมาก็พ้อ จอกแก้วเห็นแต่ไกล จอกแก้วดีใจนึกว่าเห็ดปวกทุกคน บ่แม่นซ้ำ เห็ดนางเบื่อ นี่จ้า อันเพราะว่ามันก็เป็นช่วงแลงๆ ทุกคนพ้อแล้ว นี่จ้า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งทุกคน เอามาเก็บอันเห็ดเผิ้ง แต่ว่าเห็ดเผิ้งกับเห็ดเผิ้งรวมนะทุกคน เห็ดเผิ้งขาวเผิ้งขม แล้วแต่อันแต่ละเขตแต่ละถิ่นที่เอิ้น แต่ว่าทางบ้านจอกแก้วเอิ้นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งขมมันนะ เห็ดเผิ้งเหลืองๆ นะ เห็ดเผิ้งขายาวๆ ก็มี นี่จ้า มันก็สิมืดๆ แน่ เพราะว่ามันก็แลงแล้ว จอกแก้วเลิกเวียกก็จั่งได้มาเลาะหั้นนะ จ้า เฮาก็ค่อยเก็บค่อยอันหม่องละดอกสองดอก ก็บ่ได้ตั้ง ก็บ่คิดว่ามันสิได้หลายปานนี้หั้นนะ เฮาก็บ่ได้เอาคุมาใส่ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็อาศัยอันวัสดุตามที่มีตามที่เห็นเนาะ เพราะว่าใบตงใบตองหั้นนะ เฮาก็บ่ได้ตั้งใจมาหามาเลาะเบิ่ง ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าว่าเห็ดมันออก แต่เฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิได้ เลาะไปเลาะมาก็พ้อบ่อนละเล็กละน้อย นี่ ตัวนี้นางเน่าแล้วทุกคน เพราะว่าเกิดขึ้นแม่นเกิดได้สองสามมื้อนางเน่าแล้วนี่ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็เลาะต่อไปจ้า นี่แหละ อันดินฟ้าอากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ดินดำน้ำชุ่ม เห็ดก็จะเกิดฮอดฤดูกงฤดูกาล ตอนนี้ยังแม่นเห็ดรวมอยู่ทุกคนเอ้ย เห็ดอันตามฤดูคือพวกอันเห็ดอันปวก เห็ดละโงกยังบ่ออก นี่ยังเป็นเห็ดรวมอยู่ เห็ดเผาะเห็ดเผิ้งอิหยังประมาณนี้หั้นนะ เห็ดอันปวกเฮาบ่ทันออก ขนาดจะประมาณเห็ดพวกนี้ออกเบิดแล้ว แล้วก็จะมีเห็ดปงเห็ดปวกออก แต่ก็เฮาก็เลาะต่อไปจ้า ในจอกแก้วก็สิพาทุกคนมาเลาะได้ประมาณนี้แหละ เสียดายบ่ได้อันเอาโทรศัพท์มาตั้งแต่อันทำอิฐ เพราะว่าไปเวียกแล้วก็แบตมันหมด ก็เลยสากโทรศัพท์นี่อยู่เฮือน และน้องมานำหลังน้องก็เลยเอามาให้ ก็เลยถือโอกาสมาเลาะ พาทุกคนเลาะป่าพร้อม เลาะหาเห็ด นี่ดอกความงามทุกคน เพราะว่านางหากะเกิดหากะใหญ่หั้นนะ บ่ทันเฒ่าทันละโอเลย มีแต่ดอกงามๆ ນີ້ປ່າ ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ໝ່ອງທີ່ເຮົາຫາເກັບເຫັດກະ ຫາກະເກັບແຖວອ້ອມແອ້ມຖຽງເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ຈ້າ ປະມານນີ້ເລີຍ. ນີ້ຈ້າ ຜົນງານຂອງເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາກະມາ ມັນກະ ເຫັດມັນກະອອກຕາມປ່າຈິກປ່າຫ່າງແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ປ່າມັນກະໃກ້ໆສວນເຮົາ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນເປັນເຂດທາງນອກທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ອ້ອມຮົ້ວໄວ້ ກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍທຸກຄົນຈ້າ. ນີ້ຈ້າ ກະບໍ່ໄກກັນ ເຮົາກໍຊິໄດ້ປະມານນີ້ແຫຼະ. ເຮົາກໍເລາະອີກຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍ ເຮົາກໍຊິອອກເມືອແລ້ວ ເພາະມັນກໍຄ່ຳເຕີບແລ້ວ. ແຕ່ສ່ຳນີ້ກໍພໍກິນແລງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ມື້ໜ້າຈອກແກ້ວຊິພາທຸກຄົນໄປເລາະ ເລາະອັນຖ້າເຫັດປວກອອກກ່ອນ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ຝົນມັນຍັງຕົກຢູ່ຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຝົນຕົກ ແລ້ວກະຝົນຕົກ ຖ້າແດດອີກຈັກມື້ໜຶ່ງຫຼືສອງມື້ ໃຫ້ແບບວ່າພໍດີອັນ ໃຫ້ພວກ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ ພວກໃບມົງໃບໄມ້ມັນອັນເປື່ອຍມັນເນົ່າຫັ້ນນະ ມັນເຊື້ອເຫັດໜ້າຈະເກີດຫຼາຍ ຈອກແກ້ວວ່າ. ນີ້ຈ້າ ນີ້ເລີຍ. ອັນນີ້ຈອກແກ້ວກໍບໍ່ໄດ້ວ່າອັນຫາອັນນະຂະໜາດນັ້ນ ເພາະວ່າມີແຕ່ໄປຫາເລາະເບິ່ງໝ່ອງທີ່ເຄີຍເອົາຫັ້ນນະ ກໍເລີຍກໍໄດ້ປະມານນີ້ ເພາະວ່າເຫັດມັນເຄີຍອອກຢູ່ໃສແລ້ວມັນຈະອອກຢູ່ຫັ້ນຕະຫຼອດເລີຍ. ຊິປະມານນີ້ ກະເຫັດກໍຈະອອກຄຶ້ມໆແບບນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ຍາມເກັບເຫັດລະໂງກນະມ່ວນທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າມັນເປັນປ່າ ຫຼຽວໄປເຫັດກໍຕັ້ງຂະໝຸກຂະໝອກຢູ່. ຍຸງກໍຫຼາຍແຮງ ທັງຍຸງທັງອັນໂຕອັນຮີດຫຼາຍແຮງ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາໃສ່ອັນພວກອັນແນວທາກັນຍົງກັນຍຸງມາຢູ່. ນີ້ຈ້າ ຍາມເຫັດຜົງເຫັດເຜາະກໍມີເດ້ ແຕ່ວ່າຫວ່າງກີ້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ພັກວຽກ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ພາທຸກຄົນມາເລາະເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາໄດ້ມາຫາ ກໍບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈມາຫາ ອັນວ່າຊິມາວ່າຊິໄດ້ດອກ ມາເລາະເບິ່ງຊື່ໆ ເພາະວ່າເລີກວຽກກໍຄ່ຳເຕີບແລ້ວ ເຮົາຈະມາເລາະເບິ່ງ. ນີ້ແຖວນີ້ກໍຈະເປັນພວກໝາກມົງໝາກໄມ້ທຳມະສົງທຳມະຊາດ ບໍ່ຮູ້ໝາກຫຍັງ ຈອກແກ້ວກໍບໍ່ຮູ້ ອາດຈະປະມານ ບໍ່ຮູ້ວ່າໝາກອີ່ຫຍັງ ທຸກຄົນຮູ້ບໍ່? ຫຼາຍແຮງ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນກິນໄດ້ຫຼືບໍ່. ປະມານນີ້ເລີຍຈ້າ. ອັນນີ້ຫວ່າງແລງໆນີ້ຝົນກໍຕົກເດ້ທຸກຄົນ ຝົນຕົກຫວ່າງແລງນີ້ ຫວ່າງອັນ 3-4 ໂມງນີ້ຝົນກໍຕົກ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ແບບວ່າ ດຽວເບິ່ງ ຊິແບບວ່າດິນກໍຢາກຊຸ່ມໆແດ່ຫັ້ນນະ. ເຫັດອັນນີ້ອອກຫຼາຍໆທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່າບ້ານຈອກແກ້ວເອີ້ນເຫັດນາງເບືອ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເອົາໄປກິນຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຫັນຫຼາຍແຮງ ແຖວໆນີ້ເຫັນຫຼາຍແຮງ ເຫັດນາງເບືອຫັ້ນ.
ປ່າກໍຊິປະມານນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າປ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ມີແຕ່ໝາກໄມ້ຫຼາຍໆ. ນີ້ທຸກຄົນມາ ຈອກແກ້ວພໍ້ອີກແລ້ວ. ເຫັດເຜິ້ງເຂົາງາມແຮງທຸກຄົນ. ໂອ້ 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 ເຫັດເຜິ້ງອັນນີ້ ເຫັດພວກນີ້ມັນຈະອອກເປັນໝູ່ນະ. ນີ້ ມີແຕ່ດອກງາມໆ ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ມີແຕ່ດອກກຳລັງງາມໆ ນີ້ ນີ້ເລີຍ ມີແຕ່ດອກງາມໆ. ນີ້ນາງຈະອອກເປັນໝູ່ ອອກຈຸ້ມລະຫ້າຫົກດອກ ຫຼືຫົກເຈັດດອກພຸ້ນເດ້ທຸກຄົນ. ນີ້ຈ້າ ນີ້ປະມານນີ້ເລີຍ ເຫັດ ມີແຕ່ດອກງາມໆ ນີ້ ມີແຕ່ດອກງາມໆ. ນີ້ເດ້ ມີແຕ່ດອກ ພວກນາງກຳລັງເກີດ. ນີ້ ສັງເກດຈາກອັນນີ້ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ເຮົາກໍຈະເອົາແຕ່ດອກໃຫຍ່ນີ້ ເອົາແບບນີ້ ເອົາແບບນີ້. ນີ້ ມີແຕ່ດອກງາມໆເລີຍ. ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ເອີ້ນເຫັດເຜິ້ງເຂົາຫວານໆ. ນີ້ຈ້າ ກໍຈະປະມານນີ້ເລີຍ. ຈອກແກ້ວວ່າຊິເລາະອອກເມືອແລ້ວ ແຕ່ວ່າກໍຍັງພໍ້ຢູ່ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍເກັບເອົາຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍ. ນີ້ຈ້າ ນີ້ນາງກຳລັງເກີດທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ດອກນ້ອຍໆໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເອົາແຕ່ດອກໃຫຍ່ນີ້ ດອກນ້ອຍໆເຮົາກໍປະໄວ້. ແນ່ເຊື້ອຫຼາຍແຮງ ແບບຢູ່ແຖວໆນີ້ມັນຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ກໍຫຼາຍຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແບບອຸດົມສົມບູນແດ່. ນີ້ກໍຊິອອກປະມານນີ້. ແຖວນີ້ຈອກແກ້ວເຄີຍເອົາເຫັດປວກເດ້ ແຕ່ວ່າເຫັດປວກບໍ່ທັນອອກ ກໍຈະເປັນເຫັດພວກນີ້ອອກກ່ອນ. ເຮົາກໍໄດ້ຫ້າຫົກດອກຕື່ມກັນໄປນະທຸກຄົນເນາະ ປະມານນີ້ເລີຍຈ້າ. ຜົນງານຂອງຈອກແກ້ວເລາະຫາເກັບເຫັດດິນເຫັດດອນກໍຊິປະມານນີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ປະມານນີ້ຈ້າ ໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວ ຈອກແກ້ວກໍຊິເມືອແລ້ວຈ້າ. ໄດ້ປານນີ້ກໍພໍກິນແລງແລ້ວເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍທຸກຄົນຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຈອກແກ້ວເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າເພື່ອຕິດຕາມຈອກແກ້ວມື້ໜ້າ ວ່າຈອກແກ້ວຊິພາທຸກຄົນໄປເກັບເຫັດຫຍັງກັນຕໍ່ມື້ຕໍ່ໄປ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີທຸກຄົນຈ້າ. ນີ້ແຖວໆນີ້ແຕ່ເກົ່າ ອັນນີ້ໃບສົມໝອກສົມໂມງທີ່ແບບເອົາມາໃສ່ກັບຕົ້ມແກງເຫັດອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າແຖວນີ້ແຕ່ເກົ່າຈອກແກ້ວເອົາພວກເຫັດປວກ ເຫັດປວກ ເຫັດລະໂງກ ແຕ່ວ່າພວກນາງຍັງບໍ່ອອກ. ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະມີແຕ່ເຫັດອັນນີ້ແຫຼະ. ຄັນເຫັດອັນນີ້ນະ ແມ່ນອອກເປັນໝູ່ ອອກໝ່ອງລະແບບຫ້າຫົກດອກ ຫົກເຈັດດອກຫັ້ນນະ. ຈອກແກ້ວກໍຝາກຄລິບໄວ້ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ.
ໄດ້ ເປັນເຫັດເຜິ້ງຫວານ. ກໍຫຼາຍປານນັ້ນບໍ່ຈອກ? ຫາໃນເຈາະ ເອົາອອກໃນຕີນມັນ
ປີກໍ ອັນ ມີແຕ່ດອກງາມ.